สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมพัฒน์ จึงการกุลนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับสถานการณ์บ้านเมืองของเราที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองมาต่อเนื่องตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเป็นเหตุผลสำคัญทีเดียวนะครับที่ทำให้ความอยู่ดีมีสุขของคนไทยลดลงและเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.จำเป็นต้องตัดสินใจเข้ามาแทรกแซงการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อจะหวังให้ประเทศชาตินั้นเดินหน้าต่อไปได้และสังคมไทยเกิดความสงบสุขขึ้นมาคนไทยทุกคนไม่มีการแบ่งสีแบ่งฝ่ายกันอีกต่อไปแต่ว่านับจากนี้ภารกิจสำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือการเร่งชี้แจงทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์ให้นานาอารยประเทศนั้นเข้าใจต่อสถานการณ์ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราเพราะว่าเรื่องเหล่านี้จะมีผลเป็นอย่างยิ่งกับภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวโลกนั่นเองนะครับความจำเป็นในการต้องเร่งชี้แจงนั้นเนื่องจากว่าบริบททางการเมืองของแต่ละประเทศแตกต่างกันออกไปแหละครับสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนถึงความแตกต่างนั้นก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นไม่ได้มีเหตุการณ์นองเลือดหรือว่าความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นในการเข้าควบคุมสถานการณ์บ้านเมืองของคสช.ในครั้งนี้ ถึงแม้จะมีบางประเทศนะครับที่อาจจะประกาศมาตรการตอบโต้ไทยอยู่บ้างอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาซึ่งขอทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการให้ความช่วยเหลือและกิจกรรมความร่วมมือต่างๆที่เคยมีมากับกองทัพไทยแต่ว่านั่นก็เป็นไปตามกฎหมายของสหรัฐที่ระบุว่าห้ามรัฐบาลของสหรัฐให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศที่รัฐบาลพลเรือนถูกยึดอำนาจด้วยการรัฐประหารโดยกองทัพนั่นเอง บางประเทศนั้นก็มีการออกหนังสือแจ้งเตือนแก่พลเรือนของตนนะครับที่กำลังจะเตรียมเดินทางมาประเทศไทยหรือว่าพำนักอยู่ในบ้านเราแล้วบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการเดินทางหรือว่าให้ใช้ความระมัดระวังในความปลอดภัยของตนเอง ข้อมูลต่างๆเหล่านี้แหละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องมีการชี้แจงให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันที่ผ่านมานั้นนานาชาติเองก็เปิดกว้างอ้าแขนรับการชี้แจงของไทยนะครับมีกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้มีบทบาทสำคัญที่จะไปบอกกล่าวทำความเข้าใจต่อเหตุการณ์บ้านเมืองในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเยือนชี้แจงโดยตรงผ่านนักการทูตและกงสุลใหญ่ประจำประเทศต่างๆควบคู่ไปกับการเปิดเผยแผนของไทยที่จะเร่งฟื้นกลับเข้าสู่กระบวนการตามหลักประชาธิปไตยโดยเร็วที่สุดด้วย ที่ผ่านมาก็มีการชี้แจงผ่านตัวแทนระดับสูงของชาติสมาชิกอาเซียนไปบ้างแล้วนะครับและไม่เพียงแค่การชี้แจงกับชาติอาเซียนเท่านั้นไทยเองมีแผนที่จะไปชี้แจงต่อชาติตะวันตกและประเทศคู่ค้าสำคัญสำคัญของไทยด้วย ซึ่งเรื่องนี้ครับถือว่าเป็นภารกิจสำคัญของทางกระทรวงการต่างประเทศ โดยที่วันนี้เรามีการสัมภาษณ์พิเศษ โดยคุณโบเหลืองทองได้สัมภาษณ์ทางท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับ คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ในฐานะปฏิบัติหน้าที่แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วย เนื่องจากภารกิจของท่านและกระทรวงการต่างประเทศนั้น ถือว่าเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการจะเร่งชี้แจงทำความเข้าใจกับนานาชาติ ให้เข้าใจถึงสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบ้านเราขณะนี้ ติดตามรายงานและการสัมภาษณ์พิเศษนี้จากคุณโบเหลืองทองเลยครับ
สวัสดีค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ต้องยอมรับว่ากระทรวงการต่างประเทศรับหน้าที่ไปชี้แจง สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยให้กับนานาชาติ และหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ทำหน้าที่เดินสายชี้แจงต่อนานาชาติ นั่นก็คือท่านปลัดสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งวันนี้อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านปลัด
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับนะคะ ว่าเห็นเดินสายไปชี้แจงกับนานาชาติทั้งที่สิงคโปร์นะคะ แล้วก็มีที่เมียนมาในฐานะประธานอาเซียน และยังมีล่าสุดก็ที่เวียดนามด้วย
ครับก็ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญนะครับ เพราะว่า ต่างชาติก็ให้ความสำคัญ
ค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยสถานการณ์นะครับ
อือฮึ
ก็ถือว่าเป็นหน้าที่หลักของกระทรวง ที่เราต้องออกไปชี้แจงนะครับทำความเข้าใจ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในประเทศไทยนะครับ
อือฮึ
เราก็ทำทุกทางนะครับทุกโอกาส
ค่ะ
ทุกทางนี่ก็หมายถึงเราก็มีกลไกอย่างสถานทูตเรานะครับสถานกงสุลใหญ่ของเรา คณะผู้แทนถาวร ก็ให้ท่านทูตท่านกงสุลใหญ่นะครับ ทุกท่าน
ไปช่วยชี้แจงด้วยอือฮึ
ไปช่วยชี้แจงเราได้เตรียมข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่เป็นการแค่ไปเผยแพร่ข้อมูลนะครับทำเป็น press release อย่างเดียว คือต้องเข้าถึงนะครับบุคคลสำคัญ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำของรัฐบาล
ค่ะ
ผู้นำภาคเอกชนนะครับ สื่อมวลชน นักวิชาการนะครับ
อืม
ในส่วนของกระทรวงนะครับผมเองเนี่ย ก็ พยายามที่จะใช้โอกาสต่างๆนะครับเช่นการเข้าร่วมการประชุม
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็มีการประชุมที่สิงคโปร์ที่เรียกว่า Shangri-La Dialogue นะครับก็มีบุคคลสำคัญจากหลายประเทศ
ค่ะ หลายๆชาติเลยอือฮึ
นะครับก็ได้พบปะกับผู้แทนของสหรัฐนะครับ ผู้แทนออสเตรเลีย
ค่ะ
ผู้แทนเยอรมัน ผู้แทนญี่ปุ่นนะครับ เพื่อให้เขาได้มีความเข้าใจ
ก็ได้พูดคุยในเบื้องต้นแล้ว
ที่ดีขึ้นนะครับ ก็ใช้โอกาสเหล่านี้นะครับ
อือฮึ
รวมทั้งที่ที่นั่นก็ได้มีการสัมภาษณ์สื่อมวลชนด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่ คุณโบก็ทราบนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้เราก็ให้ความสำคัญกับอาเซียน
อือฮึ
นะครับ อาเซียนก็ถือว่าเป็นครอบครัว
ค่ะแล้วก็จะเปิดประชาคมอาเซียนแล้วด้วย
ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ความเข้าใจของอาเซียน การสนับสนุนอาเซียนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในการที่เราจะไปชี้แจงประเทศนอกภูมิภาคให้เขาเข้าใจสถานการณ์ในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ไป
ที่ผ่านมาค่ะ
สิงคโปร์ก็พบรัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์แล้วไปพบรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาในฐานะประธานอาเซียน
ค่ะ อือฮึ
นะครับเมื่อวานก็ไปเจอรัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนามนะครับก็จะไปเจอให้ครบทุกประเทศนะครับ
ค่ะ อือฮึแล้วท่าทีที่ทางนานาชาติตอบกลับมายังประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็แตกต่างกันไปนะครับก็ต้องยอมรับเพราะว่าอย่างอาเซียนเนี่ยเขาก็เข้าใจนะครับ
ค่ะ
แล้วหลักการของอาเซียนคือไม่แทรกแซงในกิจการภายใน
อืม
แน่นอนเขามีข้อกังวลข้อห่วงใยนะครับเพราะว่า เสถียรภาพของไทยก็มีความสำคัญต่อเสถียรภาพของอาเซียนของภูมิภาคโดยรวมนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แต่เขาไม่ได้มาชี้นำชี้แนะว่าเราจะต้องทำยังไงเขาตระหนักดีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนไทยจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยกันเอง
อือฮึ ค่ะ
นี่ในส่วนของอาเซียน แต่เราก็ยอมรับว่าอย่างประเทศตะวันตกเนี่ยโดยที่เขายึดหลักการประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เขาก็จะมีท่าทีที่ค่อนข้างจะอาจจะ
แตกต่างไหมคะ
ไม่สบายใจนะครับ
อืม
บางประเทศอาจจะมีการแสดงความไม่เห็นด้วย
ค่ะ
อาจจะตำหนินะครับ ก็ต้องยอมรับบางประเทศก็ออกมาประณามนะครับ
อือฮึ
ก็เป็นการตัดสินใจของเขานะครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เขาจะใช้บรรทัดฐานของเขาเนี่ย กับทุกประเทศไม่ได้ นะครับเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มีสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป
ค่ะ อือฮึ
คือมันไม่ใช่อยู่ดีๆเกิดเหตุการณ์วันที่ 22 พฤษภา
ค่ะ
ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของเป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศที่เราต้องออกไปชี้แจง
ค่ะ
ให้เขาเข้าใจว่าบริบทของการเมืองไทยนั้นเป็นยังไง เพราะสิ่งที่ในการอธิบายของตะวันตกเนี่ยคือเราก็บอกว่าเขาจะต้องพยายามมองความจริง
อือฮึ
นะครับเข้าใจสถานการณ์ไทย
ค่ะ
แล้วมองผลประโยชน์ระยะยาว คืออย่าเขาจะทำอะไรก็ผม ก็เราก็เข้าใจนะครับ
ค่ะ
แต่เขาต้องมองผลประโยชน์ระยะยาว
อือฮึ
และที่สำคัญคือเขาไม่ควรจะทอดทิ้งประเทศไทยในยามนี้ใครที่เป็นมิตรก็ควรจะแสดงความห่วงใยได้
อืม อือฮึ
แต่ควรจะอยู่กับเรา สนับสนุนเราช่วยเราให้ผ่านพ้น
ค่ะ
เหตุการณ์หรือสถานการณ์อันนี้ไปนะครับซึ่งก็เชื่อว่าประเทศไทยต้องกลับมานะครับแล้วเราก็กลับมาอยากจะกลับมาด้วยความรู้สึกดีๆ
ใช่อือฮึ
ที่เรามีกับมิตรประเทศทั้งหลายครับ
ค่ะและที่ผ่านมามีชาติไหนที่แสดงความกังวลอย่างมากเลยหรือเปล่าคะแล้วถือว่าเป็นอุปสรรคที่เราจะต้องกลับมาทบทวนในการไปชี้แจงต่อไป
ครับก็อย่างที่คุณโบก็คงทราบนะครับก็มีอย่างสหรัฐใช่ไหมครับสหรัฐเขาก็เป็นประเทศแรกๆที่แสดงท่าที
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ว่าจะต้องมีการ ลดระดับความสัมพันธ์
อือฮึ
ในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะต้องมีการ ลด ความร่วมมือในบางด้านโดยเฉพาะด้านทหารนะครับการติดต่อในบางด้านนะครับด้านกลาโหมนะครับด้านทหารออสเตรเลียก็มีท่าทีที่ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะความช่วยเหลือต่างๆ อือฮึ
นิวซีแลนด์ก็ออกมา เข้าใจว่าก็ทาง EU เขาก็พิจารณา ท่าทีของเขาขณะนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่พยายามบอกกับประเทศเหล่านี้เนี่ย คืออย่างน้อยเนี่ย คือเขาควรจะให้เราทราบล่วงหน้าเขาจะทำอะไรยังไงนะครับ
อืม
แล้วอย่างที่ผมเรียนไป คือในที่สุดแล้วเนี่ย เราต้องอยู่ด้วยกันประเทศไทยไม่ได้หายไปจากไหน
จากแผนที่
เราอยู่ตรงนี้เราเป็นเศรษฐกิจอันดับ2 ของภูมิภาคนะครับเรายังสามารถขับเคลื่อนอาเซียนได้นะครับแล้วเขาก็มีผลประโยชน์ทางด้านการค้าการลงทุนในประเทศไทย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เอกชนของเขาที่จริงแล้วภาคเอกชน เท่าที่ผมทราบเนี่ยรู้สึกโล่งใจที่ความสงบ
กลับคืนมา
กลับมานะครับเพราะอันนี้สำคัญต่อการทำธุรกิจ
อือฮึ ค่ะ
แล้ว ก็เขาต้องมองสิ่งเหล่านี้นะครับ
อือฮึ
ผลประโยชน์ของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามเนี่ยก็ขอให้คำนึงถึงผลประโยชน์เขาในระยะยาว แล้วประเทศไทยก็จะผ่านพ้นจากสถานการณ์ปัจจุบัน
ค่ะ อือฮึ
เราจะกลับสู่สถานการณ์ปกติแน่นอนนะครับ แล้วใครเป็นมิตรกับเรา ก็จะสะท้อนจากเหตุการณ์สถานการณ์ขณะนี้นะครับ
ค่ะและนอกจากนี้เรื่องของแนวทางของคสช.ที่ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปประเทศก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งเป็นโรดแมปต่างๆ3ระยะเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศมีวิธีการไปสื่อสารหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้กับต่างชาติยังไงบ้างคะ
คือพัฒนาการต่างๆล่าสุดนี่เราก็ส่งให้สถานทูตของเรานะครับตลอดโดยตลอดต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ผมเองที่ในการไปพบปะกับรัฐมนตรีต่างประเทศหรือบุคคลสำคัญทั้งหลายเนี่ย ก็ได้ชี้แจงพัฒนาการล่าสุดเพราะเขาสนใจสิ่งที่เขาสนใจคือหนทางข้างหน้าคืออะไร
อืมค่ะ
นะครับเขาสนใจว่ากรอบเวลาจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้แผนการ3ขั้นตอนก็มีความชัดเจนว่าประเทศไทยจะเดินหน้ายังไง
ค่ะ มีทีละขั้นตอนอืม
ในเรื่องของการปรองดองในเรื่องของการปฏิรูปแล้วก็ไปสู่การเลือกตั้งใช่ไหมครับผมคิดว่าตรงนี้ก็ทำให้เขามีความสบายใจขึ้นนะครับเมื่อ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันมีความชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่เราจะไปชี้แจงให้เขามีความเข้าใจมีความมั่นใจว่าประเทศไทยเนี่ยก็กำลังเดิน หนทางสู่ การเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นก็ขอให้เขาพยายามเข้าใจว่าเราพยายามทำอะไรอยู่
อือฮึ
ในขณะนี้
อย่างน้อยก็จะเป็นการสร้างความเข้าใจในเบื้องต้นนะคะแล้วเรื่องของความปรองดองสมานฉันท์นะคะมีวิธีการสื่อสารยังไงบ้าง
ครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนนะครับก็เขาพยายามเห็นว่าเรื่องนี้คือหัวใจสำคัญนะครับการที่เราจะก้าวพ้นจากสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
แล้วส่วนนี้เองก็ได้กำชับให้สถานทูตสถานกงสุล ของเราในต่างประเทศเนี่ย ที่โดยเฉพาะในประเทศที่มีชุมชนคนไทยที่ค่อนข้างจะใหญ่เนี่ย
อยู่เยอะอือฮึ
ได้ไปพบปะกับชุมชนไทยนะครับ
ค่ะไปเข้าทำความเข้าใจ
เล่าให้เขาฟัง
อืม
ว่าขณะนี้เนี่ยหนทางข้างหน้าของประเทศไทยคืออะไรแผนการ3ขั้นตอนเป็นยังไงนะครับและคนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศต้องช่วยกันสร้างบรรยากาศของการปรองดองนะครับ
ค่ะ
เรา ต้อง มองข้ามต้องหลุดพ้นจากปัญหาในอดีตนะครับ
อือฮึ
แล้ว ในส่วนนี้เนี่ยเมื่อวานก็คุย กันระหว่างผู้บริหารของกระทรวง
ค่ะ
เราก็ตัดสินใจว่าจะเชิญทูตประเทศที่สำคัญเนี่ยประมาณ 21-22 ประเทศมาประชุมที่กระทรวง
ค่ะ
อาทิตย์หน้านะครับเพื่อให้เขาได้ทราบนโยบาย
ค่ะ
แล้วก็กำชับให้ทูตทั้งกงสุลใหญ่ทั้งหลายเนี่ยได้ทำงานอย่างเต็มที่มากขึ้นครับ
อือฮึก็จะเป็นการชี้แจงอีก
ครับ
ขั้นหนึ่งด้วยนอกจากเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ
ครับ ครับก็
ค่ะนี่ก็เป็นบทบาทแล้วก็ภารกิจสำคัญของกระทรวงการต่างประเทศนะคะที่จะไปชี้แจงทำความเข้าใจกับนานาชาติเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในการเมืองของไทยค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านปลัดเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในช่วงนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นั่นคือภารกิจสำคัญของกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่จะต้องเร่งชี้แจงทำความเข้าใจกับนานาประเทศต่อสถานการณ์บ้านเมืองของเรา แต่ว่าไม่ใช่เพียงแค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งสำหรับภารกิจครั้งนี้ คนไทยทุกคนแหละครับพี่น้องประชาชนคนไทยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องร่วมกันช่วยกันชี้แจงทำความเข้าใจกับทุกคนที่อยากจะทราบอยากจะรู้ถึงความเป็นไปความเป็นมาและทิศทางต่อไปของสังคมไทยว่าจะก้าวเดินกันไปอย่างไร ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนต้องร่วมกันสมัครสมานสามัคคี แบ่งแยกสีเสื้อต่างๆต้องละเลิกไปให้หมดแล้วก็เดินหน้าจากนี้ไปจับมือร่วมกันเพื่อทำให้ประเทศไทยของเรานั้นก้าวออกไปได้อย่างมั่นคงแล้วก็มีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้านะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยสำหรับวันนี้แล้ววันนี้ทีมงานขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ